และในช่วงถัดไปนะคะ จะเป็นช่วงของ New Leader ค่ะ วันนี้เราจะมาฟังนะคะ การแบ่งปันในหัวข้อนะคะ ข้อดีของการทำซ้ำงานพื้นฐาน Show the Plan Share the Product คืออะไรทำไมทุกคนต้องทำเดือนละอย่างน้อย 15 บวกนะคะ และสุดยอดผู้นำที่จะมาแบ่งปันให้เราในเช้าวันนี้ต้องบอกว่าฉายาของท่านเนี่ยคือผู้นำของจริงค่ะทุกคน อดีตตัวท่านจบปริญญาตรีโทวิศวะคอมพิวเตอร์ลาดกระบังนะคะ เข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายตั้งแต่อายุ 19 ปีค่ะ แต่ไม่เคยได้พบกับธุรกิจที่เป็นของจริงนะคะ และตัวท่านเองเนี่ยใช้ประสบการณ์ทั้งชีวิตเนี่ยออกตามหาค่ะ จนได้มาพบกับสุดยอดโอกาสที่ยิ่งใหญ่จากคุณตรินและคุณจิราวัลย์วิชัยดิต นั่นก็คือโอกาสจากธุรกิจนูสกินค่ะ และเรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านอย่างมากมายนะคะ และตัวท่านเนี่ยใช้เวลาเพียง 3 เดือนเท่านั้นนะ แต่รายได้หลักแสนค่ะ และใช้เวลาเพียง3 ปีเท่านั้น แต่รายได้หลักล้านต่อเดือนค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ กดเลข 8 รัวๆเข้ามาในช่องแชทค่ะ เพื่อเป็นการต้อนรับนะคะ Presidential Director 5 ปี Presidential Director Platinum 3 ปี และ Circle of Excellence 1 นะคะ คุณโป้งรพสิทธิ์ศศินนท์ประกรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่โป้ง
โอเคครับผมสวัสดีนะครับผมนะฮะคุณสมอเสียงผมชัดเจนไหมครับวันนี้
ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนอยู่นะชัดเจนอยู่นะครับโอเคนะครับก็นะครับวันนี้ต้องขออนุญาตนะครับเป็นบุคคลที่หล่อที่สุดอีกแล้วในวันนี้นะครับเพราะมีผู้ชายแบ่งปันคนเดียววันนี้นะครับก็ขอเลข8รัวๆนะครับให้กับสุดยอดวิทยากรท่านหนึ่งนะครับคุณส้มโอนะครับคุณหนูนะฮะที่แบ่งปันเรื่อง LifePak นะฮะได้อย่างสุดยอดนะขอเลข8รัวๆเลยนะครับและขอเลข8รัวๆให้กับสุดยอด MC ของเราด้วยนะคุณส้มโอด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผม สักครู่นะครับผมเอาจอขึ้นเลยนะครับ ก็ วันนี้นะครับอยากจะเปิด conference call นะครับใน section ผมเนี่ยด้วยประโยคนี้นะครับเพื่อนๆครับ ใครเคยออกไปเขียนแผนนะฮะ แล้วก็ดูเหมือนว่า วันนั้นเนี่ยมันไม่เกิดผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้นบ้างพิมพ์คำว่าเรามาในห้องแชท นะครับใครเคยเป็นบ้างครับ ไปคุยนะฮะไปเขียนแผนนะฮะพอเสร็จปุ๊บนะคุณได้ feeling อันหนึ่งที่ประมาณว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> นะครับใครเคยเป็นอย่างนั้นนะฮะพิมพ์ว่าเรามาในห้องแชทเคยมีถูกไหมนะฮะถ้าเป็นเสียงในฟิล์มก็กูมาทำอะไรตรงนี้อะไรอย่างนี้นะครับคือผมจะบอกว่าวันนี้นะครับ ธรรมชาติของธุรกิจนี้นะ เราต้องเข้าใจว่าทุก การสปอนเซอร์คือ share the show the plan share the product นะฮะทุกการ STP อาจไม่ได้นำมาซึ่งองค์กรทางธุรกิจ อาจจะมีหลายครั้งที่เราอาจจะ STP แล้วณวันนั้น อาจจะไม่ได้มีผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้นก็ได้ มันอาจจะ zero เลยวันนั้นเลยก็ได้นะครับ แต่ครับถ้าเรามองย้อนกลับไป ทุกองค์กรทางธุรกิจเกิดจากการสปอนเซอร์ทั้งสิ้นจริงหรือไม่ ใครว่าจริงพิมพ์เลขหนึ่งในห้องแชท ก็แปลว่าวันนี้ครับ การที่จะเกิดองค์กรธุรกิจหนึ่งองค์กรได้ ถ้าเราย้อนกลับไปณจุดเริ่มต้น เกิดจากการที่เรามีการเขียนแผนตรงนั้นทั้งสิ้น แต่ไม่ใช่แปลว่าทุกการเขียนแผนที่เราเขียน มันจะเกิดองค์กรทางธุรกิจ แต่ถ้าปราศจากการเขียนแผนแล้ว จะไม่มีการเกิดองค์กรทางธุรกิจเกิดขึ้นได้ เพื่อนไหมครับ ขอเลข242รัวๆห้องแชทนะครับ ให้กับสุดยอดผู้นำของเรานะครับ คุณเตนและคุณจิรวรรณด้วยนะครับ ถ้าวันนั้นผมไม่ได้เห็นการ show the plan share the products ของคุณตินและคุณจิรวรรณก็จะไม่มีเรามาบรรยายในวันนี้ แสดงว่าการเขียนแผนในวันนั้น ก่อให้เกิด คนบางคนที่มาทำธุรกิจในวันนี้ ถูกไหม ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านั้น คุณตีและคุณจิรวรรณท่านอาจจะเขียนแผนมาก่อนหน้านั้นหลายแผนแล้วก็ได้ ถูกไหมแล้วอาจจะไม่มีใครที่เขามาทำก็เป็นไปได้ ถูกไหมครับ ประเด็นก็คือว่าวันนั้นเนี่ย เรายังคงเดินหน้าในการ show the plan share the product ต่อหรือเปล่า เพราะยังไงถ้าคุณทำอย่างต่อเนื่อง คุณก็จะเจอคนที่สนใจธุรกิจอย่างแน่นอน นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะแบ่งปัน 3 เรื่องในเช้าวันนี้นะครับ คือการเขียนแผนเนี่ยนะ STP เนี่ยนะครับ Share show the plan share the product เนี่ยนะครับ มันอยู่ใน ข้อนี้นะครับ มันอยู่ในข้อ2นะ เห็นไหมข้อ 2 เห็นไหมอย่างน้อย 15 แผนต่อเดือน มันคือ 7 core leader นะครับ ใครเข้าใจตรงนี้แล้วพิมพ์เลข 7 ในห้องแชทด้วยนะครับ การเขียนแผน 15 แผนต่อเดือนเนี่ย เป็นหนึ่งใน 7 core leader ข้อที่ 2 แสดงว่าวันนี้สิ่งที่มันถูกบัญญัติไว้เนี่ย เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก เพราะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาคงจะไม่ได้บัญญัติไว้ใน 7 core leader จริงไหมครับ นะครับอันนี้คือการเขียนแผนนะครับ15 แผนต่อเดือนนะครับ ทีนี้ วันนี้นะฮะทำไมเราถึงต้องเขียนแผนอย่างสม่ำเสมอต้อง show the plan share the product สม่ำเสมอนะครับ เพราะอันที่หนึ่ง คุณจะ พัฒนาขึ้น ตลอดเวลา จริงไหมครับ การคุยครั้งที่100ดีกว่าการคุยครั้งที่หนึ่งของเราใช่ไหม ใครว่าใช่พิมพ์คำว่า100มาในห้องแชท ถูกปะเราคุยกับคนครั้งแรกอ่ะกับเราคุยกับคนเป็นครั้งที่100อ่ะ ครั้งที่100มันต้องดีอยู่แล้ว แล้วถ้าคุณคุยกับคนครั้งที่1,000นะครับ แล้วถ้าเราคุยกับคนครั้งที่10,000นะครับ มันก็พัฒนามหาศาลมากกว่าครั้งที่หนึ่งมากๆ ฉะนั้นวันนี้ฮะเคสบางเคสที่มันไม่ได้เกิดผลลัพธ์ในวันนั้นน่ะ มันไม่ใช่ไม่เกิดผลลัพธ์นะ แต่มันเป็นผลลัพธ์บางอย่างที่ตัวเรานั้นเกิดการพัฒนาเกิดขึ้น นะครับ หนึ่งในป้ายที่ทรงพลังที่สุดอันหนึ่งของญี่ปุ่นนะฮะคือป้ายนี้นะ1.01 365 เท่ากับ 37.8 0.99 365 เท่ากับ 0.03 มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าวันนี้นะฮะ สมมุติว่าวันนี้เนี่ย เราทำ แต่ละวันนะ ให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานแม้เพียง 1% นะครับ วันนี้ออกไปคุยกับคนเนี่ยสปอนเซอร์เนี่ย Show the Plan Share the Product เนี่ย ไม่เกิดคะแนนเลย พูดแล้วเขาบอกฟังไม่รู้เรื่องเลยถูกไหมอันนี้คือวันที่หนึ่ง วันต่อไปคุณรู้แล้วว่าเมื่อวานเนี่ยเราทำอะไรที่ไม่ครบถ้วนไปบ้างใช่ป่ะแล้วเราก็ทำบางอย่างเพิ่มจากเมื่อวาน ก็แสดงว่าวันที่สองเนี่ย เราพัฒนามากกว่าเมื่อวานไปอีก step หนึ่งละ ถูกไหมครับถึงแม้วันที่สองอาจจะยังไม่เกิดการ say yes อะไรก็ตาม แต่พอคุณออกอย่างนี้วันที่สามต่อมันก็จะพัฒนาขึ้นมากกว่าวันที่สอง แล้วถ้าคุณพัฒนาอย่างเงี้ยในทุกวันนะ คุณจะวันละ 1% ทุกวันนะ เมื่อปีหน้าเดินทางมาถึงคุณจะเก่งขึ้นกว่าเดิมอย่างน้อย37เท่า นะครับ ดังนั้นวันนี้การทำงานพื้นฐานอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันถึงเป็นมิติที่หนึ่งคือเป็นมิติของการพัฒนาตัวเองครับ นะครับใครที่วันนี้จะออก Show the Plan Share the Product นะครับทุกวันนะฮะพิมพ์เลข111ในห้องแชทเลยนะครับ นี่คือข้อที่หนึ่งนะฮะ ข้อที่สองนะอย่างผมเนี่ย ผมเขียนแผนเนี่ย ฝั่งซ้ายคือเมื่อ3 ปีที่แล้วผมเจอรูปผมเอาขึ้นมาฝั่งขวาคือเดือนที่แล้วผมก็ยังคงเขียนแผน และทำทุกอย่าง อย่างต่อเนื่อง นะครับเพราะว่า there is no magic just basic ครับ ไม่มี magic ครับธุรกิจนี้ไม่มีปาฏิหาริย์ครับมันคือการทำงาน พื้นฐานอย่างต่อเนื่องครับ Show the plan share the product อย่างต่อเนื่อง นะครับ ข้อที่สอง สิ่งที่คุณตรินบอกคือจำนวนได้ทุกอย่างได้นะครับ วันนี้เนี่ย การค้นหาคนเนี่ย มันเป็นเรื่องราวของการใช้ ตัวเลขหรือสถิติ นะครับเพื่อนๆครับ ใครเคยเจออย่างที่ผมเจอ ตอนทำธุรกิจบ้างก็คือ no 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 ต่อเนื่องกันหลาย no ติดต่อกันพิมพ์คำว่าเรามาในห้องแชท นะครับ ใครเคยเจอครับ no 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 หลาย no ติดต่อกัน ดังนั้นถ้าเราเจอ no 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 มาหลาย no ติดต่อกัน ครั้งต่อไปมันก็ต้องเป็นอะไรครับพิมพ์มาในห้องแชท นะฮะถูกไหม no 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 มาต่อกันเนี่ยครั้งต่อไปก็ต้องเป็น อะไรครับมันก็อาจจะยังเป็น no ได้ครับ <laughs> นะครับถูกไหมครับแล้วมันก็อาจจะยังเป็น no ได้ครับ แล้วมันก็อาจเป็น no ได้ครับ แต่มันไม่มีทางเป็น no ไปตลอด เพราะสุดท้าย คุณก็ต้องเจอคนที่ say yes จริงหรือไม่ ใครว่าจริงพิมพ์เลข2นะครับ มีคนถามผมว่า พี่โป้งจะพิชิตไอ้เป้าหมายอันเนี้ย ผมต้องคุยกี่คน ผมต้องคุยกี่คนหมายถึงว่าเขาถามว่า ผมต้องเจอคนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่คนในการจะพิชิตอันนั้น ผมบอกว่าผมไม่รู้หรอกทำจนกว่าจะพิชิตอ่ะ เพราะเราไม่รู้ว่า สถิติมันเท่าไหร่ครับ ถูกป่ะสมมุติเราบอกว่า สมมุติวันนี้นะเราอยากสปอนเซอร์เก็บคะแนนวันนี้อย่างน้อยวันนี้เอาน้อยๆก่อน1,000 แต้ม1,000 แต้มวันนี้ใช่ป่ะ ถามว่าพี่โป้งผมต้องคุยกี่คน ผมบอก ไม่รู้อ่ะ ก็อาจจะคนเดียวก็ได้เป็นไปได้ไหมนัดคนเดียวปุ๊บเริ่มต้น1,000 แต้มอะไรมีไหม ก็มันก็เป็นไปได้ถูกป่ะหรืออาจจะต้องคุย5 คน3 คน10 คนหรือ20 คนไม่มีทางรู้เลยแต่สุดท้าย สถิติ จะทำงาน เมื่อเราทำงานภาคสนามอย่างต่อเนื่อง นะครับและนี่ข้อที่2นะฮะจำนวนได้ทุกอย่างได้ ใครฟังแล้ว level up นะครับพิมพ์เลข222มาในห้องแชทด้วยนะครับ และข้อที่3ผมว่าอันเนี้ย ถ้าเราอยู่ในโหมดของการเป็นผู้นำนะ มีความสำคัญมาก นะครับ การที่เราเนี่ยทำบางอย่างอย่างต่อเนื่องเนี่ยสำหรับโดยส่วนตัวผมเองเนี่ย มันเหมือนกับวันนี้เรา เครื่องยนต์นะครับ รถยนต์เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติมัน ขับ จอดขับ จอดขับจอดเนี่ย จอดนานๆเนี่ยคุณทราบใช่ไหมเครื่องยนต์มันพังไว เพราะว่าส่วนประกอบต่างๆมันไม่ถูกการหล่อลื่นมันไม่มีน้ำมันที่ไหลเวียนอยู่ในสารระบบ นะครับวันนี้เนี่ยสำหรับโดยส่วนตัวผมนะการสปอนเซอร์ STP อย่างต่อเนื่องเนี่ยมันได้อีกหนึ่งมิติคือการ รักษารอบเครื่อง ให้มันอยู่ในโหมดของการ ลื่นไหลแล้วคุยแล้วมันคมทุกวันเนี่ยตลอดเวลา นะครับวันนี้ถ้าเรามีองค์กรทางธุรกิจนะครับมันมีความสำคัญมากที่เราเนี่ยจะต้อง คง status ของการมี เนื้องานนอกจากการเป็นแบบอย่างแล้วเนี่ยมันจะทำให้ตัวของเราเนี่ยมี เขาเรียกว่ามีระดับของพลังงานเนี่ยอยู่ อย่างสูงตลอดเวลา เพื่อจะสามารถช่วยเคสคุยเคส ช่วยทีมงานได้ในแบบที่เราเป็นโหมดที่ดีที่สุดของเรา นะครับ หลายครั้งนะครับที่ผมเคยเจอผู้นำที่ มี สร้างธุรกิจด้วยการมี motivation แปลว่าอะไรแปลว่าทำอย่างมากเลยในตอนเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยเปิดมาเริ่มต้นโอ้ยยังโหดอ่ะปั๊บปั๊บปั๊บคุยอย่างเยอะ แต่พอระยะเวลาผ่านไปครับ2 เดือน3 เดือน4 เดือน เขากลับทำ ลดลงเพราะแรง motivation มันหายไป ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย จะไม่มีวันไปถึง เป้าหมายที่ตั้งใจได้เพราะหยุดเดินไปแล้วจริงหรือไม่ ถึงแม้โมเมนตัมตอนแรกจะมหาศาลแต่พอไม่ต่อเนื่องมันไม่เกิดการ ต่อเนื่องของการทำทุกอย่างอะครับ นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะ คุณสู้อันล่างไม่ได้คือการมี discipline การที่ show the plan share the product นะครับอย่างสม่ำเสมอ นะครับและ ทำอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ได้หยุดทำ วิธีด้านล่างเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถถึงเป้าหมายได้ เพราะคุณไม่ได้ทำ จาก ความตื่นเต้น เสมอไปครับเพราะ ความตื่นเต้นมีเพียงชั่วคราว แต่การลงมือทำจะทำให้เกิดการตื่นเต้นแบบถาวร นะครับและนี่คือข้อที่3นะครับในแง่ของการที่เราเป็นผู้นำทางธุรกิจนะฮะใครคิดว่าวันนี้นะครับฟังแล้วนะครับเรา จะ show the plan share the product ทุกวันบ้างนะครับพิมพ์เลข333มาในห้องแชทเลยนะครับ และวันนี้นะครับก็อยากจะบอกหลายๆคนนะครับที่ตอนนี้นะครับอยู่ในธุรกิจนะครับอยากให้เรานะครับตั้งเป้าหมาย ในการพาตัวเองนะ พิชิตทุกมือจับของ Nu Skin โดยเฉพาะทริปที่ตอนนี้นะครับอยู่ในการเก็บคะแนนนะครับก็คือทริปเซี่ยงไฮ้ ขอให้ทุกคนนะครับ show the plan share the product อย่างต่อเนื่องและพิชิตทริปนะครับของ Nu Skin ได้ทุกคนนะฮะส่งให้ MC ต่อแล้วครับเชิญครับ
โอ้โห อยากให้ทุกคนนะคะ กดเลข 3 รัวๆ เข้ามาในช่องแชทเลยนะคะ 3333 นะคะ เป็นการขอบคุณนะคะ คุณโป้งที่ได้แบ่งปันเช้านี้ได้อย่างแบบโอ้เข้มข้นนะคะ แล้วทำให้เราเนี่ยมี mindset ที่ต้องเรียกว่ายกระดับสู่การเป็น COE ไปด้วยกันเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ อยากให้ทุกคนกดเลข 3 รัวๆ เข้ามาในช่องแชทเลยนะคะ และนะคะในเช้านี้คุณโป้งได้บอกแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ตั้งเป้าหมายนะคะ เดือนนี้นะคะ เริ่มต้นเดือนพฤศจิกายนแล้ว อย่าลืมค่ะด้านหลังนะคะ MC นี้นะคะ ตั้งเป้าหมายนะคะ ใช้ทุกมือจับนะคะในการพิชิตนะคะ นั่นก็หนึ่งในนั้นก็คือทริปเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่เราจะได้ไปด้วยกันแล้วก็ไปทัวร์ศูนย์ Innovation ด้วยนะคะ ไหนใครตั้งเป้าหมายนะคะ เดี๋ยวไปเซี่ยงไฮ้ด้วยกันนะคะ พิมพ์เราเข้ามาในช่องแชทเลยค่ะ พิมพ์เราเข้ามาเลยนะคะ และก่อนจากกันในวันนี้ค่ะ ดิฉันต้องขออนุญาตนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์ค่ะ กับของต้องมีค่ะ บัตร New Influencer Series กับ OTG ที่จะช่วยเพิ่มพลังทวีให้กับทุกคนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน New Influencer Series นะ รีบติดต่อผู้แนะนำได้เลยนะคะ และเราไปเจอกันค่ะกับงานนะคะ อีเวนต์ประจำเดือนของ OTG นั่นก็คืองาน NIS หรือ New Influencer Startup นั่นเองนะคะ เราจะพบกันอีกครั้งนะคะ ในวันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะคะ รอบนี้นะคะ เจอกันที่โรงแรม Century Park ดินอนุสาวรีย์นะคะทุกคนนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นรอบเช้านะคะ รอบผู้นำเริ่มต้นเวลา 8:30 น.ค่ะ แล้วก็รอบทั่วไปเนี่ยเริ่มต้นเวลา 12:30 น.นะคะ และพลาดไม่ได้นะคะสำหรับใครนะคะที่ยังนะคะตั้งเป้าหมายเข้าขับ OTG 455 ไปด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อเดือนที่ผ่านๆมาเนี่ยมีสุดยอดเพื่อนๆของเราเนี่ยผ่านเข้าขับกันหลายคนมากๆนะคะ ดังนั้นมีเวลาทำคุณสมบัตินะคะสำหรับรอบ SO เดือน 12 นั่นก็คือเก็บคะแนนสะสม 8 9 10 11 ค่ะทุกคน แล้วเรานะคะมาเรียนรู้แล้ว level up กันนะคะ ในขับ OTG 455 ไปด้วยกันค่ะ และดิฉันนะคะขอฝากประชาสัมพันธ์อีกงานที่ยิ่งใหญ่ของเรานั่นก็คืองาน Success Olympic นะคะ เดี๋ยวเราพบกันอีกครั้งเนี่ยนะคะ ในเดือนธันวาคมค่ะ ในวันเสาร์ที่ 21 ถึงวันอาทิตย์ที่ 22 นี้นะคะ ที่โรงแรมรามาการ์เด้นค่ะ ดังนั้นพลาดไม่ได้ปักหมุดนะคะ ไว้เข้าทุกการเรียนรู้ของ New Influencer นะคะซีรีส์นะคะ และเราพบกันที่ความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ สุดท้ายนะคะ วันนี้ดิฉันต้องขอขอบคุณนะคะ คุณหนูนะคะ คุณโป้งนะคะ ที่ได้มาแบ่งปันสุดยอดเนื้อหาในเช้าวันนี้เลยนะคะ และต้องขอขอบคุณนะคะ คุณตีนและคุณจิรวรรณวิชัยดิตค่ะ ที่ตัวท่านนะคะ ได้จัดคลาสดีๆให้กับพวกเรานะคะ เป็นสุดยอดนะคะ ต้องเรียกว่าพ่อทัพแม่ทัพของ OTG ประเทศไทยให้กับพวกเราเลยนะคะ